วันนี้แม่นุชจะพามาเก็บหอมหัวใหญ่จ้า อันนี้อาจจะ เก็บหรืออาจจะไม่เก็บนะคะเขาใบเขายังไม่ เหี่ยวนะคะ ใบเขายังไม่ตาย แล้วก็หัวยังเล็กอยู่นะคะแต่ว่าอากาศก็หนาวมาแล้ว อาจจะเก็บไปกินแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี้เลยนะคะแม่นุชจะพามาเก็บที่นี่ก่อน เพราะใบเขากรอยออกแล้วนะคะ หอมหัวใหญ่แม่นุชวันนี้ได้เก็บแล้วนะคะดูดีๆนะคะแปลงนี้ที่แม่นุชเคยทำวิดีโอไปแล้วนะคะแต่ว่า ตอนนั้นข้าวโพดยังไม่ได้ขึ้นสูงขนาดนี้นะคะข้าวโพดขึ้นสูงแล้วก็เลยมองไม่เห็นอันนี้เราจะมาเก็บหอมกันนะคะนี่ค่ะ นี่ก็ดึงออกเลยนะคะนี่ค่ะดึงออกเลย ดึงออกดึงออก เนาะ ไม่ได้แปลงสวยงามนะคะปลูกแบบธรรมชาตินะคะปลูก แบบว่า ไม่ต้องทำสวยปลูกแล้วก็ปล่อยเลยนะคะ ให้เขางามออก งามเองตามธรรมชาติ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งนะคะ นี่ค่ะ นี่แปลงนี้ ได้ประมาณนี้นะคะเราก็จะเอามาตากผึ่งไว้ก่อนนะคะ มุมเดิมๆนะคะแต่ว่าไม่ได้มาเก็บถั่วนะคะอันนี้มุมถั่วแต่ว่าแม่นุชมาเก็บ หอมนะคะเราก็เปิดออก หอมไม่ค่อยหัวใหญ่เท่าไหร่ แปลงนี้ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ครึ่ง ครึ่งถังนะคะ บางอันก็หัวใหญ่นะคะ บางอันก็ไม่ใหญ่นะคะ อันก็เล็กบางอันก็เล็กๆ พอดี ทำแห้งก่อนนะคะ มาปลูกผักสวนครัว เพื่อลดรายจ่าย มาติดตามปลูกผักสวนครัว ธรรมชาติแบบไม่ไถพรวนกับแม่นุชที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ